มื้อนี้นั่งเบิ่งข่าวลุงพลพี่น้อง อืม แล้วทีนี้ อั่น เฮาก็เลยมาวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ เป็นหยังตำรวจเลาคือสงสัยลุงพล คือ อ่า ครั้งล่าสุดนี่ ลุงพลเลานำคลิป ไปมอบให้ทางตำรวจเนาะค่ะ คลิปที่ว่า อ่า มีคนคุยกันสองคน เพิ่นก็เอาไปมอบให้ทางตำรวจ บัดทีนี้ตำรวจเพิ่นก็เลยบอกว่า บอกกับป้าแตนมาว่า เอ่อ ลุงพลนี่ยังเว้าความจริงบ่หมด เพิ่นว่า ลุงพลยังเว้าความจริงบ่หมด ยังมีการโกหกอยู่บางส่วน เพิ่นว่า ป้าก็เลยว่าสงสัยหม้องใด เพิ่นก็เลยว่า สงสัยตอนที่ลุงไปรับพระ สงสัยตอนที่ลุงไปไปรับพระมันมีกระสอบอยู่กระสอบหนึ่ง มันแม่นกระสอบอีหยัง เขาสงสัยว่า ในกระสอบนั้นมีเด็กน้อยบ่พะนะ ป้าเลาก็เลยว่าในกระสอบนั่นน่ะ เป็นกระสอบข้าว ไผสิเอาเด็กน้อยไปยัดใส่คนนั่งไปตั้งหลายคน อืม ซึ่ง เอ่อ มุมมองของคนข้างข้างนอกยังยังเฮามองเมืองเฮาเบิ่งข่าวแล้วเฮาเฮามองเมืองเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยๆคันคัน คันในกระสอบนั่นมีเด็กน้อยอยู่ คันคิดว่าคันตำรวจคิดว่าคนที่ไปทุกคนเป็นญาติลุงพลเข้าข้างลุงพลอย่างน้อยๆพระเพิ่นก็บ่ได้เข้าข้างเด้หนูว่าเนาะ เพิ่นก็ต้องเว้าแล้วว่าเอ้ยพระ พระเพิ่นบ่ตั๋วอยู่แล้วเพิ่นก็ต้อง บอกแล้วว่าในหั้นเป็นกระสอบข้าวหรือว่าเป็นอิหยัง ก็สามารถไปสอบถามพระก็ได้เด้ข้อยว่า อืม หมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่เอ้า แล้วคันว่ามาสงสัยลุงพล การเฮ็ดงาน นี่มันต้องเฮ็ดงานเป็นทีมเด้คันว่าอันข่าวนี้ทางที่ฟังมาเนาะ มันก็มีบ่ต่ำกว่าสามสี่ห้าคนล่ะที่ การที่ว่าที่ต้องเอาเด็กน้อยขึ้นเขา เอาเด็กน้อยไปวางต้องล้าง ศพเด็กน้อยต้องอิหยังเฮ็ดมันต้องเฮ็ดเป็นขบวนการอย่างน้อยๆมันต้องสามสี่คน แล้วแล้วลุงนี่ผู้ใดสิไปซอยเลาเอาความคิดส่วนตัวเด้นี่อืม ผู้ใดสิไปซอยเลาเอาแล้วมีตั้งแต่เลากับเมียเลาสองคนนี่ ฟังฟังมามึงผู้ใดผู้ใดก็ว่าว่างานนี้เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ต้องเฮ็ดเป็นกระบวนการ ซึ่งตำรวจบางคนก็ออกมาเว้าว่า งานนี้เฮ็ดเป็นกระบวนการเฮ็ดกันหลายคน แล้ว คือมื้อนี้คือยังสงสัยลุงอยู่ ทั้งที่ลุงเรามีแค่โตเรากับเมียเราสองคนแล้วผู้ใดสิไปซอยเราเอาคิดในมุมมองของข่อยเด้นี่ ข่อยบ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้าก็ลองลองอันนี้มาเบิ่งเด้อว่าผู้ใดคิดจั่งใดแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ว่า เป็นหยัง คือคือยังสงสัยเราอยู่ซั่นเด้เป็นหยังคือยังยังตำรวจยังสงสัยลุงพลอยู่แค่เวลานิดเดียวที่ว่าไปรับพระ แล้วกระสอบกระสอบเดียว แล้วอ่าในกระสอบนั้นบ่ได้มีตั้งแต่ว่าเราเห็น ผู้เดียว พระก็เห็นคนที่ไปนำสามสี่คนก็เห็น เนาะค่ะเนาะ เฮามาลองวิเคราะห์เบิ่งว่าอ่าคนคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในสถานการณ์กับคนข้างนอกคือเฮาเนี่ย สิคิดคือกันบ่ ทางตำรวจเพิ่นเฮ็ดคดีอยู่เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นยังสงสัยลุงหม่องนี้อยู่แต่ว่าเฮาว่ามัน มันบ่น่าสงสัยนะความคิดของของของคนข้างนอกแนเมืองเนี่ยมันสิสงสัยไปได้จั่งใดว่าเวลาแค่ระยะสั้นๆแล้วสิไปเฮ็ดหยังได้แม่นบ่พี่น้องอืม แล้วก็ คนก็เห็นตั้งหลายคนไอ้กระสอบนั่นน่ะ กระสอบข้าวข้าวมันก็เป็นเม็ด คันเป็น ยัดของเข้าไปในหั่นอ่าคันสมมุติว่าเป็นยัดยัดเด็กน้อยเข้าไปในหั่นมันสิบ่เรียบเด้มันก็สิเป็นตะกุตะกะเป็นห้อยแขนห้อยขา แม่นบ่คะเออ แล้วพระเพิ่นสิบ่ฮู้บ่แม่นบ่ แล้วคนที่ไปนำเพิ่นก็ต้องฮู้แล้วกระสอบนั่นมีการย้ายเข้าย้ายออก ย้ายจากหลังรถไปแคบข้างหน้า อย่างน้อยๆคนเฮามันคันมันโกหกอะมันปิดบังไปได้บ่ตลอดดอกพี่น้องอืมอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีคนเว้าออกมาแหละว่า จักมื้อนึงเพิ่นก็ต้องหลุดปากออกมานำแหละคนคนที่ไปนำคันบ่แม่นความจริงเนาะค่ะแต่นี่เพิ่นก็ยังพากันยืนยันคำเก่าว่า กระสอบข้าวพระเพิ่นก็ว่ากระสอบข้าวคนที่ไปนำสองสามคนเพิ่นก็ว่ากระสอบข้าวเอ้า แล้ว ตำรวจ บ่เชื่อประชาชน หรือว่าตำรวจเพิ่นคิดจั่งใดเพิ่นก็ยังสงสัย อันนี้เฮาก็ยังเป็นงงๆอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้เข้าข้างผู้ใดแต่ว่าเฮาเบิ่งจากจากข้างนอกจากที่การเฮาเบิ่งข่าวซุมื้อซุมื้อแล้วเฮามาวิเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องคิดจั่งใดก็ลอง คอมเมนต์มาเด้อค่ะว่า ทางพี่น้องคิดจั่งใด อันหนูนี่คิดผิดหรือคิดถูก แต่ว่าในมุมมองของหนูหนูคิดจั่งซี้หนูว่าเอ๊ะ มันต้องเฮ็ดกันหลายคนเฮ็ดกันหลายคนบัดบัดมาคิดกลับมาคือ ลุงนี่เลามีตั้งแต่ผัวกับเมียสองคนเลาสิ ไปหาหมู่หาพวกจั่งใดมาเฮ็ดเป็นขบวนการแล้วแล้วเลาคนบ้านบ้านเลาสิคิด คิด ปิดบังหลักฐานปิดบัง <coughs> อิหยังได้ขนาดนั้นเลยแม่นบ่ มันเป็นไปบ่ได้ความคิดของหนูน่ะว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่ลุงเลาสิคิดได้ถึงขนาดนั้นแม่นบ่คะเออ ถ้าซั้นเฮาก็เออ ลองลองอ่าฟังจากความคิดเห็นของพี่น้องเมืองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าพี่น้องนี่คิดจั่งใด คิดคือกันบ่ซั่นเด้ ลองคอมเมนต์มาเมืองเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อ ว่าเฮาสิได้รู้ช่วยกันหลายๆทางว่า เอ่อผู้ใดคิดจั่งใดเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะ